สวัสดีจ้าทุกคน จักสิเว้าไทยเว้าลาว มื้อนี้มากินทุเรียนค่ะทุกคนมาเด้อมากินทุเรียนนำกัน เป็นทุเรียนที่ใหม่ไปซื้อเมื่อวานนะคะ ทุเรียนร้านเจ๊อ้อมค่ะ มีทั้งแต่เริ่มตั้งแต่น้อยๆไปเลยนะจ๊ะ น้อยๆแน่ๆ อืมแซ่บ อืม น้อยๆกับหวานไหม อยากมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง อยากกินมาหลายวันแล้วค่ะ อืม อร่อยจริงๆนะคะ ทุเรียนร้านนี้ ซื้อกินประจำเลย อืม ติดปาก แมวค่ะ แมวอยู่ข้างหลังค่ะ มาเบียด <laughs> อืม อืม สุดๆ อร่อย เอาเนื้อแบบพอดีกินนะคะ นี่ เอาแกะเนื้อให้ดู อันนี้เป็น อันที่ เจ๊อ้อมแถมมาค่ะ ดูสิคะ อันนี้เป็นแบบกรอบนอกนุ่มในคือ เลิศ อืม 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 ดูเม็ดค่ะทุกคน เม็ดน้อยแห้ง อืม อืม เบิดนี่ห้าร้อยบาท ห้าร้อยกับอีกสิบบาท อืม เลิศ กินแบบ ภาษาอีสานเนาะ กินแบบยอมๆนะ ยานมันเบิดแหม <laughs> เคยเป็นบ่พี่น้อง อืม อืม อันนี้จับแห้งโพด ข่อยจับแห้งโพดมันก็เลย แต่มักเด้อ เนื้อแบบพอดีกินนะจ๊ะ นุ่มๆแบบวิปครีมจักหน่อย มัก แล้วแต่คนชอบเนาะ บางคนก็ไม่ชอบ เนี่ยค่ะ ดูเม็ด อืม มื้อนี้สิกินส่ำนี้ล่ะจ้ะ ไว้กินมื้อหลังแหน่ อืม แซ่บ เออเนื้อแบบใดบ่รู้ อืม คือทุเรียนนี่เป็นผลไม้ที่มักที่สุดเลยจ้ะ มักแรง เคยกินแต่พันธุ์หมอนทอง แล้วก็ชะนีไข่ ชะนีไข่บ่ บ่ค่อยมักปานใด แต่กินได้ มักสุดสุดก็หมอนทองนี่ล่ะ อืม อืม เหลือไว้กินมื้อใหม่จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ